วิธีการที่ทำให้น้องไปถึงเป้าหมายนะคะ เราก็จะ plan จากปลายทางของเขานะคะ ว่าเขาอยากจะไปที่ไหน อยากจะเข้าคณะอะไร และหลังจากนั้นก็ดู requirement ต่างๆ ของมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็เตรียมตัวไปตั้งแต่แรกเลยค่ะ ก็คือพูดง่ายๆ ก็มาตั้งแต่ที่นี่ก็เตรียมตัวแล้วก็ส่งจนถึงฝั่งเลยอะค่ะ
คือน้องมากับเราเนี่ยเราเขามาเต็มที่กับสิ่งที่เขาหวังเลย ว่าเขาอยากจะไปจุฬาธรรมศาสตร์มหิดล สิ่งที่เราคาดหวังกับน้องคือน้องต้องเข้าที่นี่ให้ได้ โดยมีศักยภาพคือเราต้องส่งน้องไปให้ถึง ตำแหน่งที่น้องอยากไปให้ได้
เราทุกคนต้องช่วยกันผลักดันนะคะ เป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนพี่พูดคุยกับเขาทุกอย่างอะค่ะ ก็ ช่วยเอ่อทำให้น้องๆเนี่ย มองภาพความฝันตัวเองให้ชัดเจนมากขึ้น ว่า you อยากมี career อะไร you อยากทำงานอะไร ดังนั้น you จะพอจะทราบแล้วว่า you ควรจะเรียนอะไร ควรจะเรียน บี บี เอ บริหาร ควรจะไปสายวิทย์เป็นหมอหรือยังไง คือทุกคนต้องมีเอ่อเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วอะค่ะ
สิ่งแรกนะคะคือคือเราต้องให้กำลังใจน้องก่อนนะคะ น้องไม่ประสบความสำเร็จวันนี้ไม่ได้หมายความว่าน้องจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เราจะต้องมีแผน A แผน B ให้น้องอยู่แล้ว ถ้าน้องมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็เชื่อฟังพี่พี่มั่นใจว่าน้องต้องเข้าประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
จริงๆ อยากฝากถึงน้องๆ นะคะ ที่อยากจะเข้า International Program ของมหาวิทยาลัยต่างๆ ในประเทศเราเนี้ยค่ะ หรือว่าต่างประเทศก็ตามแต่นะคะ
ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีว่าตอนนี้การแข่งขันมันสูงมากเลย ก็อยากจะให้เตรียมตัวให้ดีๆนะคะ ภาษาอังกฤษสำคัญมาก น้องๆที่อยู่ในช่วงม สี่ เนี่ยควรจะต้องมีการเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมได้แล้วอะค่ะ
ชีวิตในมหาลัยมันไม่เหมือนในมัธยมเนาะเข้ามหาลัยเราต้องรู้จักรับผิดชอบ รู้จักดูแลตัวเอง มันไม่ใช่เหมือนเด็ก ๆ ที่พ่อแม่จะมาตามใจดูแลเราแล้วเนาะก็
ถ้าเกิดว่าน้องจะมาเส้นทางนี้พี่อยากให้น้องมุ่งมั่นในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ ที่จะทำให้น้องนะคะเข้าอินเตอร์ได้อย่างที่พี่บอกเลยค่ะ การเตรียมตัวนะคะ ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เริ่มแรกโอกาสเป็นของคนที่พร้อมมีอะไรปรึกษาพี่ได้ค่ะ
แล้วมาเจอกันที่ House of Griffin นะคะ